ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิวงานกล่องนี้กันนะครับ High Grade Gundam Aerial Rebuild นะครับผม เป็นกล่องล่าสุดนะครับกล่อง Number 19 ของซีรีส์ High Grade 144 นะครับ The Witch from Mercury นะครับผม เรามาเปิดดูข้างในกันเลยนะครับข้างในนะครับก็ จะมี หนึ่งก็คือใบประกอบนะครับอันนี้เป็นใบประกอบเรามาดูทีละอย่างเลยนะครับใบประกอบเนี่ยก็ ค่อนข้าง นะครับประกอบตามขั้นตอนเนาะใบประกอบไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวลองประกอบดู นะครับผมทีนี้เรามาดู ข้างในกันนะครับ เรามาแกะดูกันเลยนะครับ ในส่วนของห่อที่1นะครับจะมีแผงพลาสติกอยู่3แผงนะครับผมบวกอันนี้นะครับแผงแรกเนี่ยจะเป็นแผงสีเหลืองนะครับเป็นเหลืองลักษณะของสีแอเรียลแบบนี้อยู่แล้วนะครับแอเรียลร่างแรกเนี่ยก็สีเหลืองแบบนี้เหมือนกันนะครับผมเหลืองออกแบบ คือตัวนี้ต้องบอกก่อนผมบอกอาจจะเท่าที่ผมเห็นสีนะความรู้สึกผมมันจะออกเหมือนสีด้านๆหมดเลยนะครับเหลืองนี่ก็ดูด้านๆนะครับผม แล้วก็ อันนี้สติกเกอร์นะครับแผงของน้ำเงินนะครับน้ำเงินก็จะออกแบบที่เราเห็นนะครับมันจะไม่เป็นน้ำเงินเข้มสว่างอะไรนะครับมันจะออกน้ำเงินแบบหม่นๆ นิดหน่อยนะครับแต่ไม่ถึงกับออกไปทางหม่นดำนะครับแต่จะออกแบบเหมือนน้ำเงินที่แบบ ออกแบบกลางๆนะครับผมไม่เข้มมาก นะครับแต่อันนี้เป็นส่วนของพวกร่องรายละเอียดเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับผมอันนี้ถ้าใครไม่ชอบสีน้ำเงินเนี่ยอาจจะทำสีใหม่ สีน้ำเงินใหม่ได้เลยนะครับผมอันนี้ ก็จะเป็นส่วนของสีน้ำเงินนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแผง A นะครับแผง A เนี่ยจะประกอบไปด้วยแผงพลาสติกหลายสีแล้วกัน นะครับ มุมนี้ก่อน มุมนี้จะเป็นส่วนพลาสติกที่เป็นสีแดงส้มนะครับผมอันนี้เป็นแดงส้ม โอเคอันนี้เป็นแดงส้มนะครับผมจะมีอยู่3ชิ้นนะครับผม แล้วก็ พลาสติกส่วนใหญ่ก็จะเป็นส่วนของอาวุธนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยเป็นอาวุธล้วนๆเลยนะครับผม อันนี้เป็นอาวุธแล้วก็มีแผงสีเขียวนะครับ แผงสีเขียวนี่จะเป็นส่วนของตานะครับผม ของตากับตรงหน้าผากนะครับ อันนี้เป็นแผงสีเขียว แล้วก็อีกมุมด้านล่างนะครับ จะเป็นแผง clear part นะครับ clear part smoke นะครับผมสี smoke จะมีตรงส่วนหน้าอกพลังงานนะครับ แบบที่ไม่มีลายนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น clear part อันนี้เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ clear part สีดำ smoke นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นตัวแผงอีกหนึ่งไฮไลท์เหมือนกัน มีดอยู่ไหนเอ่ย ผมเอามีดไปไว้ไหนนะ โอเคได้ละ นะครับ เดี๋ยวเรามาอันนี้ อันนี้นะครับก็จะเป็นแผง F นะครับ เป็นไฮไลท์ของตัวกันดั้ม Aerial หลาย ๆ ตัวอีกแล้วก็คือตัวแผงของพลาสติก clear part ที่ ใส่ตัวสติกเกอร์เข้าไปอยู่ในพลาสติกแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็จะมี 2 ทางเลือกนะครับสำหรับชิ้นนี้ก็คือ 1 เราใส่ชิ้นนี้หรือมันจะมีตัว clear part black smoke ที่เอาให้ดูเมื่อกี้นะครับ แล้วเราสามารถเอาสติกเกอร์ตัวนี้แปะก็ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทางเลือกนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ส่วนที่เหลือนะครับ ก็จะมีส่วนของสีตานะครับ มีสติกเกอร์ตรงหน้าอกแถบพลังงานที่หัวไหล่นะครับผมอันนี้ ห่อต่อมานะครับ ห่อต่อมานะครับ ก็จะมีพลาสติกอยู่ทั้งหมด 4 แผง นะครับ อันนี้จะมี 4 แผง Beam Saber นะครับ เป็น clear สีน้ำเงิน นะครับผมอันนี้ Beam Saber อันนี้ในส่วนของแผง C1 มันจะมี C1 กับ C2 นะครับผม ตรงนี้เป็นแผงสีขาวทั้งคู่นะครับ โดย C1 เนี่ยจะมีส่วนของหัวนะครับ อันนี้ detail ที่หัวนะครับ ก็ค่อนข้างมี detail พอสมควรเลยฉีดพลาสติกมาค่อนข้างดูโอเคมากๆนะครับ หัวดูคมดีนะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้เขา แล้วก็อันนี้ C2 C2 เนี่ยจะมีหน้าอกอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ตัวหน้าอก ก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันนะครับผม อันนี้เป็นแผงสีขาว นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ จะเป็นแผง B แผง B เนี่ยเป็นโครงสร้างทั้งหมดเลยเป็นส่วนใหญ่จะเป็นโครงสร้างภายในจุดขยับนะครับจุดขยับแขนจุดขยับขานะครับแล้วก็มีตรงส่วนหน้าอกด้วยนะครับอันนี้จะตีง่ายๆมันก็คือโครงในนะครับ อันนี้โครงในเป็นสีเทานะครับอันนี้ก็จะเป็นแผงทั้งหมดนะครับ7แผงที่มากับ Aerial Rebuild นะครับ High Grade Aerial กล่องนี้เดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับแล้วเราค่อยกลับมาดูว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปประกอบกันเลยครับ
You know I said yes. You know I said yes.
ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ High Grade 144 Gundam Aerial Rebuild นะครับผมที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้าเลยนะครับเรามาดูรายละเอียดกันนะครับรายละเอียดของAerial เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ งานตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า Bandai ขึ้นแผงงานใหม่มาทั้งหมดเลยนะครับทำให้การประกอบ Gundam Aerial Rebuild เนี่ยจะ ไม่เหมือนกับการประกอบกล่อง Gundam Aerial กล่องแรกเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นชิ้นส่วนที่ทำใหม่มาทั้งหมดนะครับอาจจะมีบางส่วนที่คล้ายกันเช่นช่วงขาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเหมือนคล้ายกับของ Aerial แต่ก็เป็นการออกแบบขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีมากๆในแง่แบบใครที่ เขาเรียก เวลาที่เขาเรียกไงครับเวลาเราประกอบหุ่นตัวเดิมๆซ้ำๆกันอ่ะแล้วบางคนจะเบื่อแต่สำหรับ Aerial Rebuild เนี่ยมันจะแก้ปัญหาความน่าเบื่อในการประกอบชิ้นส่วนเดิมๆออกไปเลยนะครับเพราะว่ามันขึ้นแผงใหม่มาอย่างที่บอกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนด้านหลังนะครับที่เป็น backpack พลังงานนะครับผมแล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านหน้าทุกอย่างค่อนข้างลงตัวนะครับจากตอนแรกเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่า ครั้งแรกเนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มประกอบเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าผมมองสีพลาสติกอ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย เขาเรียกไงผมไม่ค่อยชอบละกันในส่วนของพวกสีน้ำเงินอะไรที่แบบมันดูไม่สว่างอ่ะแต่พอเราประกอบเสร็จแล้วอ่ะครับแล้วพอทุกอย่าง matching กันเสร็จแล้วอ่ะผมมีความรู้สึกว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะสีสันของตัวหุ่นเนี่ยค่อนข้างโอเคดีนะครับกลมกลืนกันดีใช้ได้นะครับผมในส่วนตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่ได้ติดสติกเกอร์นะครับผมเพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยนะครับเราจะเก็บ ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรากะว่าเราจะทำสีนะครับพอเราจะทำสีเนี่ยแน่นอนเดี๋ยวสติกเกอร์ค่อยตามมาติดทีหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเส้นพลังงานเนี่ย นะครับแล้วก็บางส่วนที่เราอาจจะต้องใช้เพื่อบังพ่นเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นสติกเกอร์เนี่ยจะเก็บไว้ก่อนนะครับผมทีนี้เราลองมาดูกันว่า ใน Aerial นะครับเขาให้อะไรมาเรามาบ้างนะครับแน่นอนว่า สิ่งที่มากับ High Grade Gundam Aerial Rebuild เนี่ยอาจจะมีอุปกรณ์ไม่เยอะนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยแบบตัวหุ่น อย่างมือเนี่ยนะครับก็จะมีมาแค่2มือนะครับผม มีแค่คู่เดียวทำให้มือเนี่ยอาจจะได้แค่ในส่วนของการกำมือนะครับการจัดอะไรในส่วนลักษณะลูกเล่นเนี่ยอาจจะจัดท่าในส่วนแบมืออะไรไม่ได้นะครับผมนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างลงตัวอยู่นะครับผมสามารถจัดลูกเล่นอะไรได้เยอะนะครับตรงนี้ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีปืนนะครับมีปืนมาให้1กระบอกนะครับซึ่งปืนเนี่ยสามารถเปลี่ยนจะมีชิ้นส่วนมาเปลี่ยนนะครับเพื่อเป็นเรียวกันตัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมเหมือนกับรูปที่เราเห็นหน้ากล่องอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีในส่วนของ part อาวุธที่เป็น กิมมิคของ Gundam Aerial อยู่แล้วนะครับคือมันสามารถแยกชิ้นส่วนออกไปเป็นอาวุธได้นะครับแล้วก็ยังแยกออกไปเพื่อเป็นเกราะนะครับใส่ให้กับ Aerial ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มี beam saber นะครับ2อันนะครับ เป็นตัวดาบแสงแล้วก็ตัว beam แท่ง beam saber ก็จะอยู่ด้านที่ backpack อยู่แล้วนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลูกเล่นที่มากับ Gundam Aerial Rebuild นะครับผมไม่มากนะครับแล้วก็ไม่น้อยนะครับถือว่ากลางๆดีนะครับผมในส่วนของการประกอบเนี่ย มีปัญหาอะไรไหมในการประกอบ จริงๆในส่วนประกอบเนี่ยผมไม่ค่อยเจอปัญหานะครับ ปัญหาที่ผมว่ามันน่าจะเกิดจริงๆ อาจจะต้องระวังมากกว่านะครับ พวกชิ้นที่มันมีความเสี่ยงต่อการจะแตกหักง่ายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบ ชิ้นพวกเขาอย่างเงี้ยนะครับ เขาอย่างเงี้ยอาจจะหักได้ง่าย ๆ เหมือนกัน เพราะว่าอย่างตรงหัวเนี่ยตรงนี้ก็เป็นแง่งถูกไหมครับ เดี๋ยวมันไม่ชัดนะครับเนี่ยพวกตรงหัวอย่างเงี้ยตรงนี้เป็นแง่งที่มากับชิ้นเลย ถ้ากระแทกหรืออะไรมันอาจจะหักได้นะครับ อันนี้อาจจะต้องระวังแค่นั้น นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ระวังอีกส่วนหนึ่งก็แค่การประกบ ช่วงข้อต่อแขนขาเนี่ยที่อาจจะสลับซ้ายขวาหน้าหลังอะไรกันนะครับ ก็เป็นส่วนที่ต้องระวังแค่นั้น นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีอะไรให้เป็นปัญหาในการประกอบนะครับ ทุกอย่างค่อนข้างลงตัวนะครับ ผมประกอบง่าย นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าแบบมันจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ ก็ประกอบได้เลยนะครับผม ทีนี้ในส่วนของเรื่องราคา นะครับ ราคาคือจุดที่น่าสนใจที่สุดแล้วแหละสำหรับ การหา high grade Gundam Aerial Rebuild ณเวลานี้นะครับ ซึ่งเป็นช่วงของการวางขายใหม่ๆเลยนะครับ เพราะว่าราคาของ Gundam Aerial Rebuild เนี่ยค่อนข้างโดดมากนะครับ ราคาที่ควรจะเป็นผมบอกก่อนนะครับสำหรับใครที่กำลังรอหรือกำลังหาอยู่เนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าไม่รีบนะครับ ราคาที่ควรจะเป็นของ Gundam Aerial Rebuild อ่ะมันคือประมาณ 620 บาท นะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่แบบรอได้ ผมแนะนำว่ารอสักหน่อยก็ดีนะครับ อาจจะสักประมาณเดือน 2 เดือนเนี่ย เดี๋ยวมันก็ reproduct ละพอ reproduct มันก็หาได้ง่ายขึ้นนะครับ ตอนนั้นอาจจะค่อยทยอยซื้อก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของทางเลือกหนึ่งของราคานะครับ แต่ถ้าใครจะรีบซื้อณตอนนี้ นะครับณตอนนี้เลยเนี่ยราคาน่าจะ บวกลบคูณหารแล้วอ่ะผมไม่อยากให้มันเกิน 800 นะครับผมหรือประมาณ 850 นะครับ มันก็คือ rate ประมาณ 0.5 นะครับของราคา เพราะว่า Gundam Aerial Rebuild เนี่ยมันอยู่ราคาที่ 1,700 เยนนะครับ เท่ากับว่าราคาที่ควรจะหาซื้อได้เนี่ยก็สัก 850 ก็ถือว่าสูงละนะครับ ถ้าสูงกว่านั้นเนี่ย ผมแนะนำให้รอจริงๆนะครับผมอย่าเพิ่งรีบนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนข้อมูลนะครับ ที่เราได้จากการประกอบ High Grade Gundam Aerial Rebuild กล่องนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยก็ลองหาดูนะครับผมใครที่จะลองใช้คลิปนี้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจ ก็ลองดูนะครับผมเพราะว่า เนื่องจากตัวนี้มันอย่างที่ผมบอกมันไม่ได้มี อะไรที่ต้องระวังมากนะครับมันก็เลยไม่มีอะไรให้มานั่งพูดคุยกันเยอะนะครับเวลาประกอบก็ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะครับผม ที่เหลือก็อย่างอันเนี้ยก็จะเป็นคลิปอีกทีหนึ่งในการของการทำรายละเอียดของสี นะครับที่แบบเดี๋ยวผมจะทำสีเข้าไปใหม่นะครับเพื่อให้เป็นสี custom ในแบบของ K-Studio ของเราเองนะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่ กำลังแบบอาจจะใช้เป็นข้อมูลในการทำสีเนี่ยอาจจะใช้คลิปต่อไปที่ออกหลังจากเนี้ยนะครับมาดูในการตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับผมในส่วนข้อมูลนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผม ตกขาดตกอะไรสงสัยอะไรเพื่อนๆก็ถามในคอมเมนต์นะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วอย่าลืมนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจคลิปเราไว้ด้วยนะครับมีปัญหาอะไรนะครับก็สอบถามได้เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับฝากช่องเราไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเรามีคลิปใหม่ๆน่าสนใจนะครับเพื่อนๆก็จะได้เห็นด้วยนะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ